ในปัจจุบันเราค้นพบธาตุมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด รู้หรือเปล่าว่าเราสามารถจำแนกธาตุเหล่านี้ได้อย่างไร ธาตุแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างที่เหมือนกัน และมีสมบัติบางอย่างที่แตกต่างกัน เช่น ความมันวาว การนำไฟฟ้า การนำความร้อน จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความเหนียว ความหนาแน่น นักวิทยาศาสตร์จึงใช้สมบัติเหล่านี้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกธาตุ โดยธาตุที่มีสมบัติเหมือนกันหรือใกล้เคียงกัน จะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งจะสามารถจัดธาตุได้เป็นสามกลุ่มคือ โลหะ อโลหะ และกึ่งโลหะ โดยทั่วไปพื้นผิวของโลหะจะมันวาว ในขณะที่พื้นผิวของอะโลหะจะไม่มันวาว โลหะนำไฟฟ้าได้ดี ในขณะที่อะโลหะไม่นำไฟฟ้า โดยทั่วไป โลหะนำความร้อนได้ดี แต่อะโลหะนำความร้อนได้ไม่ดี โลหะส่วนใหญ่มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ในขณะที่อะโลหะส่วนใหญ่มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำ ในกรณีที่ธาตุมีสถานะเป็นของแข็ง โลหะจะเหนียวตีแผ่เป็นแผ่นหรือยืดเป็นเส้นได้ แต่อะโลหะจะเปราะทุบแล้วแตก ถ้านำธาตุปริมาตรเท่าๆกันมาชั่งน้ำหนัก โดยทั่วไปแล้ว โลหะจะหนักกว่า เพราะมีความหนาแน่นสูง อะโลหะจะเบากว่า เพราะมีความหนาแน่นต่ำ ตัวอย่างของธาตุโลหะ เช่น อลูมิเนียม ทองแดง ทองคำ ตัวอย่างของธาตุอะโลหะ เช่น กำมะถัน ไอโอดีน โบรมีน ธาตุบางชนิดมีสมบัติบางอย่างเหมือนโลหะ และสมบัติบางอย่างเหมือนอะโลหะ เช่น มีความมันวาว นำไฟฟ้าเหมือนโลหะ แต่เปราะทุบแล้วแตก และไม่นำความร้อนเหมือนอะโลหะ จึงจัดธาตุที่มีสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะ และอะโลหะ เป็นธาตุกึ่งโลหะ ตัวอย่างของธาตุกึ่งโลหะ เช่น พลวง ซิลิคอน ซึ่งธาตุกึ่งโลหะเหล่านี้นำไฟฟ้าได้ดีกว่าอะโลหะ แต่ไม่เท่าโลหะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ธาตุกึ่งโลหะจะนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น ซึ่งจะตรงกันข้ามกับแนวโน้มการนำไฟฟ้าของธาตุโลหะที่จะนำไฟฟ้าได้ดีในทุกช่วงอุณหภูมิ แต่ที่อุณหภูมิต่ำจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าที่อุณหภูมิสูง จะเห็นได้ว่าธาตุแต่ละกลุ่มมีสมบัติที่แตกต่างกัน จึงนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันด้วย เช่น ธาตุโลหะเหนียวนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี เราจึงนำโลหะไปใช้เป็นส่วนประกอบในเครื่องใช้ไฟฟ้าและภาชนะหุงต้ม ส่วนธาตุอโลหะนั้นก็มีการใช้งานที่หลากหลาย ธาตุอโลหะที่รู้จักกันดี เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของปุ๋ยนั่นเอง สำหรับธาตุกึ่งโลหะ ซึ่งนำไฟฟ้าได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สามารถนำไปใช้เป็นสารกึ่งตัวนำในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงแบตเตอรี่รถยนต์ และแผงเซลล์แสงอาทิตย์